ทำเวลาได้หลาย
หนุ่มกทมครับ
ขอให้ทีมงานจงโชคดี
ดันไป ที่รี่เลยหนุ่มกทมครับ
ไป
โกยข้ามสีหายครับ
เสียงดี
ตึงแล้ว
ตึงตึงตึงแล้ว
ลำดับรุนแรงครับ
คน นั่นไหล
อ่ะเกินเข้ามาเกินเข้ามา
อะไรไปเลยครับ
มือนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเอ้ย ช่วงค้นหาคุยคำอาศัยถึงปัจจัยการตลาดไอ้เนี่ย
อ่ะ
16 10เอาแท่น
น้องฟีฟ่าครับ
บึงทุกสูง
หรือว่าชอมะขามหวาน
ทุกสัปดาห์ ทำคะแนนได้หลายขอให้ทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป
ตึงแล้วลำดาบครับ
ลำดับนะครับก่อนเขาเก
โอ้เสียงแห้งเลย พาลาพาเล่เหรอครับลำแห้ง
ตอนข้างในมือจึ๊บเลยครับ
น้องฟีฟ่า ชอมะขามหวานครับ
ไปแล้ว
ครับโพมาเพียครับ ชอมะขามหวานลำดาบ
เปิดสิทธิ์ในการแสดง
พาลาพาเล่แล้วครับ รอเวลาครับ
ตัวเลขที่คุยกันพี่น้องนี่คือตำแหน่งหางพระองค์จ๋าไม่พอครับเชิญ
น้องฟีฟ่า หรือว่าชอมะขามหวาน
รับประทานจงโชคดี 3 2 1 ไป
คำไผ่ครับ โอ้ย
อีกแล้วครับท่าน
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ออกลมไปกลายเป็นลำดับ
อ่ะลำต่อไป จงโชคดี
สอไพศาลครับ
3 2 1 ไป
ดันไป
ดันไปลูกดันไป ดันไปลูกดันไป อีกนิดเดียว เพื่อแม่ นี่เลย
ที่รี่เลย
ยังหนืดเหมือนเดิม
จอมเลือนมหาการคือเก่าครับ โอ้เพดานฟ้าดีแฮง
การเดินทางการสปีดโตในจังหวะแรกถือว่าไปแบบเชิมๆนะครับ ระบบการทำงานเริ่ม เดินนะครับเห็นมุมไม้มุมไม้ หลังเนี่ย
ใช่ล่ะ
ถือว่าองศาและทิศทางดีครับสำหรับทีมงานของสไพศาลเบิ่งระบบการทำงาน
บ่เห็น ได้ รอเวลาครับบ่เห็น
การวางหาง
จงโชคดี
3 2 1 ไป
เจ้าท่านครับ <coughs> โอ้ย ออกนมไปเลย แล้วก็ล่ำดาบผ่านแล้วผ่านเลยแล้วครับ
ออดออกองศาลงจังหวะสุดท้ายลำดาบ
ครับผม
ไปทั้งเขาอ่อนร้อน
เออ ภาพทาเสียที่ครับ
ไปแล้วไปเลยครับ
หมู่หลายเสียหลาย พี่น้องเป็นกำลังใจให้ครับ
รอเวลาครับ
ไล่ต่อไป
เรื่องซ่าทำได้ได้หลาย
ร้านปุยโยมบวกสอธนาครับ
ขอที่งาน จงโชคดี
3 2 1 ไป
ออกนมหน่อยนึงครับ แต่ก็ไปดีๆครับขอเมฆเรียบร้อย ร้านปุยโยมบอกสอธนา <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย ขอเมฆครับรอเวลาครับ
ลางไป ลานปูยม บวกสอธนา
มาข้างล่าง
เข้าไปหลังเมฆนะครับ
รอเวลาครับ
จงโชคดี
ลูกชายผู้หน่อยครับ
3 2 1 ไป ไป
ไป
ไปกันนายกไปแจ๋วไป น็อตทองคำไป
ขอเมฆเรียบร้อยครับใส่ผู้น้อยครับ
กลับทางหมุนไปได้นะครับ โอ้ ลูกชายผู้น้อย
ลงจ้าทำเวลาได้หลายขอทุกท่านจงโชคดี3
นครชัยแอร์ครับ
2 1ไป
พอนังสามไม่กัน ตกหลังฟ้า
ที่ดีเลยคือเสียงอึมๆเนาะ ขอเมฆครับรอเวลา เสียงมัน โอ้ ควายอยู่เสียงมันว่าหั่น เออ
จงโชคดี
นครหลวงครับ
3
เพราะว่าลำโตสพพิมลเด้แมนบ่แมนน่ะ
2 ไป
โอ
ไป้ลูกไป
ย สุด
ไปลูกไป
ไปมันสุด
ไปลูกไปหลวงไปหลวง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 
ที่นี่เลย
การสปีดตัวจากสุดทางในจังหวะแรกก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ นครหลวง
นี่มันยังเห็นข้อเห็นหยังบดเนาะ
อืม
สบายใจผู้
ผู้ไล่ว่าผมบ่ได้ไล่ซ้ำ
โยกออกล่างออก เบียดออกลูกเบียดออก ไต่ไปไต่ไป ล่างไปล่างไป หัวไฟแยม เปิดทันที
ไปแล้วครับ รอเวลาครับนครหลวง
รูปลักษณ์การเผาหนาๆนะครับ
ได้ หลายๆ ขอที่นั่นสักวัน
สับสวนครับ
จงโชคดี
3 2 ไป ไปครับพัก
ที่ลี่เลยสับสุวรรณครับ
ระวังความดันอยู่ด้วยโจ้เอ้ย
เป็นงามครับบาง
นี่เลย
ทางเพาะ ไล่เถอะห่วยห่วยห่วย
โยกออกเวทออก
เอาหลังเมฆ เอาหลังเมฆแล้วครับ น่าจะปิดละซับส่วน
โยกหลังปลาไป
รอเวลาครับ
ไพศาลเบิกฟ้า
ไพศาลเบิกฟ้าครับพวกแบ่งทอง
ส่งเข้าร่วมแข่งขันนะครับ ขยับไปขยับ ขอให้ทีมงานไพศาลเบิกฟ้า จงโชคดี
3 2 1 ไป
โอ้ ลำดาบเรียบร้อยครับ
ตึ้งตึ้งแล้ว
ผ่านแล้วผ่านเลยครับไพศาลเบิกฟ้า
คนมาบวกแบ่งเลย
เอาหลังเมฆ
ขอให้ทีมงานจงโชคดี
ตัวลายยโสครับ
2 1 ไป
ออกล่มหน่อยนึงครับ
ความ
ลากลากไป
บดต่ำนะครับ ไล่เถอะ
โยก
รอเวลาครับตัวไล่ยโสครับออกลมครับ
จงโชคดี
ออกเฉลิมพลครับ
3 2 1 ไป
คนละห้านคนละห้าน
ฐานหนึ่งฐานหนึ่ง
3 1บน3 2 1ไป
ไปลูกว่า ไป ไปครับครับ
ไปไหนครับ
ออกจากถังใจสิกลุดขาด
อเฉลิมพล ออกจากฐานต้นเต้นต้นเต้นไป
พอจะตั้งลำได้ครับสปีดนี้กัน
ว่ามันสิไหลบ่
ไปอาดลาด 30 35 40ลากไปลากมา 48 วินะครับวางหางเอ๊ะ
วางหางเรียบร้อยครับ รอเวลาครับออเฉลิมพล
สายด่วนโอ๊ตเจริญ
โอดเจริญครับบวก3อันตรายครับ
ขออนุญาตเด้อบ้านขออนุญาตเด้อน้องนุ่งเอ้ย เอื้อยอ้ายพ่อจ๋าแม่จ๋า ขอให้ที่เงินโอ๊ตเจริญจงโชคดี
3 2 5
นั่น อุ้ย ไปรวบยอดนะครับ
รวบยอดครับ
โอ้
โอดเจริญ
บักต่อไปเกินกันนะครับ
จะรอดแล้วเชียว
โตนไปแล้วก็ไปล่ำยอดครับ สายด่วนโอ๊ตเจริญ ไปแล้วไปเลยล่ะครับ
เป็นบั้งไฟที่ตัวเลขเกือบกับสูงนะครับ
รอเวลาครับ
จากเรือน
ปัญจรัตน์88ขอให้ทีมงานจงโชคดี
ปัญจรัตน์ 88ครับ
3 2 1 ไป ปัญจรัตน์ปัญจรัตน์
ตึงแล้ว ลำดับรุนแรงครับ
ตึงตึงตึง โอ้โหว่าเกิดหยังขึ้นละพี่น้อง
ตอดออกจากฐานลม ลำดาบไหลรอบดันตัวของเมฆนะครับ
ออกมาแล้ว
แล้ว ครับ
นมไหลออกมา
หลาตาเสียที่ละหลักกับเลขที่พี่น้องคุยกันนั่น
ผ่านแล้วผ่านเลยครับปัญจรัตน์ 88
ครับเพราะว่าตัวเลขเกือบมันสูงนะครับสำหรับวันนี้
ลำดับรุนแรง
สูงกะไรคือเก่า แต่มันไหล
มังกรบินบวกสีกาตอง
ขอทีมงานจงโชคดี
3 2 5
โอ้ยเทียงทีรีเลยบังเนี่ย ที่รี่เลย
มังกรบิน
ควันมาก ควัน
วาง ดันทางนี้นะครับ
ดันนิดๆครับ
อายุได้กับตอนสุดท้ายของการว่างห่างนะครับลงโตนิดๆขอเพลงออก
รอเวลาครับ
ขอจูขอโจ หมูป่า
น้องหมูป่าหรือว่าเก่งเจริญครับ
หรือว่าว่อถอด ขอให้ทีมงาน จบ
3 2 1 ไป หมูป่าหมูป่าตึงตึงตึงแล้ว
ตึงตึงแล้ว ลำดาบรุนแรงครับ
ออกโตประมวลแล้วก็ไปลำดาบนะครับ
ผมมีแนวย่าง
เมื่ออ่อนหลอด ไหลยาวเลยนะครับ
ไหลครับ
เมื่อยนะครับ เมื่อยเลย
อะไรไปเลยครับน้องหมูป่าบอกเก่งเจริญลำดับรุนแรงแล้วกันไหล รอเวลา
น้องฝากหอมแดง
น้องฟอนหอมแดงครับ
3 2 1 ไป
โอ้ยออกว่าหมุน ไปได้วะ ไปได้ครับ
งอกงาม
แล้วก็ออกลม
ไปได้
หน่อยๆ ไฟมันสิไหลบ่ ต้นเต้นต้นเต้นไปแต่ว่าก็ไปได้ครับฟอร์ดหอมแดง
ไฟขอบตัวเดียวนะครับจากฐานท่าน ตรงไฟ แดง
ควันเหมือนกับผมเป็นทันทีมันดู กันใน อุปกรณ์
โตไหล
เปิดแล้ว
ฟังแล้ว
เปิดแล้วครับรอเวลาครับน้องฟอนหอมแดงครับ
กองเข้าสู่
เอเชียมินิมาร์ทครับ
3 2 1 ไป
โอ้ย ตึงตึงแล้ว
ตึงแล้ว
ยิงยาวเลย
หนักผ่านนิดเดียวถอด ไปเลยนะครับ ไปทั้งเขาอ่อนรอน
ไปแล้วพาเลอร์ครับ
ยาวเลยนะครับ ไม่ไหวครับหนักเลยครับเชิญรับประทาน ปลอดภัยเด้อ
เป็นมวยกับมัดนักนอกเลย
ครับนอกกลางอากาศเลยครับให้กำลังใจนี่ฟังเข้าไปด้วยกันเด้อ
เบรกก่อนลงพื้นอยู่ดอก
ไปแล้วพาเลอร์ครับรอเวลาครับ
ไม่ไหนขอให้ทีมงานเทพสมพรบวกเทพเจริญทรัพย์จงโชคดี
เทพสมพรบวกเทพเจริญทรัพย์ครับ
3 2 1 ไป
ลำดาบเรียบร้อย ลำหรือบ่ลำล่ะ เออ
อาเจอุ้มชวนพลเลยเจอุ้มมาเข้ามาเลยครับ
ผู้ใดว่าไปได้ครับ เป็นจังได
โชคดี
3 2 1 ไป
เพชรแสนแก้วครับ
ไปลูกป้า อย่าหยุดท่านอย่าหยุดโอ
โอ้ย้ ว่าไหว
ตึงตึงตึง
ลำดับรุนแรงครับ
ผู้ยิ่งนะครับผู้ยิ่งเตี้ยใส่เสือไล่นะครับเล่นบังเทพสมพรนะพี่น้อง ไปกับเจ้าหนึ่ง3,000ไปกับ6เจ้าหนึ่ง5,000ไปกับ5นะครับ
ไปแล้วไปเลยครับควันดำเปื่อไหล
ให้ท่าน ไปมองเก้าด้วยนะท่านเด้อ
เพชรแสนแก้ว
จำกันได้นะครับเขาจำท่านได้ดี ไปมองเก้าด้วย
ด้านหน้าจุดจ้องไปสักกันตอนนี้ควันกบด้านในอยู่
รอเวลาครับเพชรแสนแก้ว
ดันโตลงมานี่สอดที่แล้วระวังใต้ฝาดำนี่
ไปแล้ว
เบิ่งด้วยเบิ่งด้วย
ไหนเจอุ้มคนสวยสันลุย
เจอมคนสวยบวกอนุภาพเบิกฟ้าครับ
บวกอานุภาพบอกว่าขอที่งานจงโชคดี
3 2 1 ไป
บ่รอดครับ
ด่วนเหลือเกิน
จะรอดแล้วทีเดียว อีกนิดเดียว
ลำดาบรุนแรงครับหางนอก
ออกตัวรุนแรง รุนแรงมากๆโอ้ โอ้ผิดตัวไหม
ไปแล้วพอเลยครับรอเวลาครับ
รุนแรงมากๆนะครับการสปีดโตจากฐานที่ปากท่อโดน
ปลากับเบิงน้ำดื้อ ทางเขาทางใจปลาทั้งนั้นนะครับ
ใหม่ลงมาเลยครับ อานุภาพเบิกฟ้า
ขอให้ตกน้ำปองรองน้ำแปว
ส่งมาร่วมแข่งขัน ขอทีมงาน
สอสว่างครับ
ทางบดีนะวะฮะทางบดีนะครับพี่น้อง
สอสว่าง จงโชคดี
3 2 1 ไป ไปแนวนั้นครับ
ตึงตึงแล้วลำดาบเลยครับ
ตึงแล้ว
แดงเลยครับมัน
สามลมนะครับ
ลมไปแล้วก็ลำดาบ
ออกมาเลยครับเดินพ้นมาเลยออกไป
ไปแล้วไปเลยครับ
เก็บไปหน่อยนะครับเดินพ้นมาเลย เพราะว่าต่อไปของผู้เจริญผู้เจริญ องศาออกลมนะครับล่ำ ไหล
ลำไหลครับ รอเวลาครับ
ตัวเลขที่คุยกันนะครับ